สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ เราอยู่กันกับ Delta Force นะฮะ นี่วันนี้จะทำการ อ้าว ปิดแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะ เฮ้ย แบสเกตยังเปิดอยู่ เออ นี่
It's a battle for the experienced, partner up.
ท้าทายหน่อย ท้าทายหน่อย นี่ เอาเซตบัตรไปเล่น ด่าน อะไรเด้อบาสเกต
Remain alert and be on call for emergencies.
มันอ่านว่าอะไรวะ บาสเกต แบสเกต อะไรนี่แหละฮะ ไป นี่เซตบัตร <coughs> เซตบัตรขั้นสูงนะ คือเซตบัตรสองแสนคือผมหมดละ ผมเหลือเซตบัตรขั้นสูงอยู่สองใบ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมานะ แต่ก็ จับคู่กันดีกว่านะ ไม่รู้จะเจอตึงหรือเปล่าช่วงเช้าๆ คนตึงมันเยอะนะโหมดนี้ มันไม่เหมือน Warfare เหมือนคนเล่นแบบ จะว่ายังไงวะ เหมือน เหมือนคนเล่นเอามันเฉยๆอะ Warfare นะ ไม่ได้จริงจังเหมือนโหมดนี้ เนี่ยผมติดอยู่ Diamond มาซีซั่นหนึ่งแล้วเนี่ย ซีซั่นที่แล้วผมก็เล่นได้แค่แบบ เนี่ย แค่ Black Hawk เฉยๆ Black Hawk สี่ ซีซั่นนี้ Diamond หนึ่งนะ ไม่รู้จะขึ้น Black Hawk ได้หรือเปล่า จะขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นสักทีนะร่วงตลอด หาโคตรนานเลยวะ เออ เจอแมตช์ละ เรียบร้อย ไหนดูดิ โอ้โห
Get ready, soldier.
Diamond สอง กับบอลสอง กูจะรอดไหมเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ อาจจะเป็นไอดีไก่ก็ได้ เรามองในแง่ดีนะ อืม นี่ก็ดอนฟรีแมน
Doctor, they've entered the compound.
เออเหมือน
I knew this day would come.
จริงๆนะเราก็ดอนฟรีแมน <laughs> ถือแฉลงนี่ใช่เลยนะ
Deploy.
<laughs> นี่ด็อกเตอร์กอร์ดอนฟรีแมน หยอกๆนะครับ ไม่ใช่หรอก
We're landing. Let's review the
ใช่ก็เฮียแล้ว อ๋อ
Keep them in mind.
เกิดไหนเนี่ย โอ้ โห
Complete the mission for reward.
มีเซ็นเซอร์ด้วย
Find high-value items and extract.
เกิดตรงจุดเซ็นเซอร์นะฮะ โดนเซ็นเซอร์เอาไว้ น่าจะ มันน่าจะอุบาทน่าดูนะตรงนี้ มันน่าจะโป๊อยู่อะ ไม่งั้นคงไม่เซ็นเซอร์หรอก นี่
Keep the following in mind.
ล้อเล่นนะครับ มันเป็นจุดรับสัญญาณ
Time to scoop.
<laughs> มันเป็นในแลบ มันไม่ใช่จุดลามกนะ อย่าคิดอะไรอย่างนั้น ไม่เอา
You don't have much time. Act swiftly.
นอกจากผมก็ไม่มีใครคิดแล้วล่ะ วิ่งไปไหน เพื่อน โอเค เพื่อนเลือกทีมมาดักตรงนี้ โอเค ขอดูบ้างดิ มีตัวเกิดไหม เฮ้ย มีวะ เหมือนจะมีตัววิ่งอยู่นอก เพื่อนรู้ละ
Warning, there has been a break-in.
คนหรือบอท
All security personnel on high alert.
ที่สงสัยคือบุคคลหรือบอท เพื่อนเอาเหรออ่ะจัดไป บอทวิ่งหนึ่ง อุ้ยล่วง Security High Alert
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ไงเพื่อน มึงอะนำไอ้เหี้ยกูไม่นำหรอกไอ้สัตว์กูนำทีเล็กตายตลอด นั่นไงคนเดินวิ่งไปละ คนหรือบอทวันนั้น
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ไม่รู้นะ ยิงกันละข้างใน เรารอเข้าแลบ เหมือนเพื่อนจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเพื่อนกูไปย่องกลางทางอย่างนั้นเออ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
เฮ้ย เพื่อนเจอไปดีๆ
Come this way.
เออว่ะ ชิบหายละ แม่งสแกนมาแล้วไง
Throwing grenade. Wait for my intel.
แต่ทางนี้มันขึ้นได้มันยังเสี่ยวมากเลยตรงเนี้ย
Hostiles detected. I'm reloading.
เฮ้ยหืม
Well, smells like something's burnt.
สวยเพื่อน นี่ไงบอกแล้วเพื่อนเอาไอ้ดีไก่มาเล่น นี่ปาระเบิดเข้าไปโดนไหมไม่รู้ เอาโดน ไอ้ดีบอทนะโอเคไม่เห็นเป็นคน
Extraction point is ready. It's marked on your map.
แม่งชุบกันวะ น็อกหนึ่งไอ้เหี้ยกูเกือบแห้ง อุ้ยไอ้ชื่อนึกว่าเพื่อนเข้าไอ้สัตว์ กูพลาดละกูพลาดละ สวย เหล็กหนึ่ง สวยครับอ๋อไอ้เชี่ยเพื่อนกูโดน อือไอ้สัตว์ อ้าว เรียบร้อย เราชนะวินนะ เฮ้ยชุบเพื่อนก่อน
Don't mess up again.
จะสึกมีใครมาตอนนี้นะมึง
Low altitude patrol, stay sharp.
โอ้โห
Warning,
มา อีกเออ
there has been a break-in. All security personnel on high alert.
เดี๋ยวมึงจะเพิ่ง ปั๊มยาก่อน เอส จี วะ กระสุนสาม
Warning, there has been a break-in.
รูดหมดอะ
All security personnel on high alert.
อื้อ หือกระสุนสอง เกาะมีไหมเนี่ยปล้นหมดเลย จบแล้วกู แวร์เดอะฟัก นี่ชุด เกาะมีไหม
There has been a break-in. All security personnel on high alert.
ไม่มี ลูกสามเอามาก่อนวะ แล้วทำไมมันชอบเอาลูกใส่ใส่เซฟวะ
Personnel on high alert.
งงงงแล้วก็งงอีก งงแล้วงงอีกแต่ที่แน่ๆเนี่ย ขอแล้วกันนะ
Warning, there
เพื่อนกูฟาวเดมอีกแล้ว บอทไปไหนวะเออบอทมา
Warning, there has been a break-in.
ไอ้ไวเลยมึงอะ
All security personnel on high alert.
กูระเบิดเปิดทาง เออ ขอชุดเกราะมึงใส่หน่อยเพื่อน
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
เดี๋ยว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 ใจเย็น เพื่อนโอ้โหเพื่อนกูโหดจังวะเวียดนาม ว่าแล้วไอ้ดีไก่ชัวร์ กำลังไปเพื่อน
Warning, there has been a break-in.
เอส จี กับ ซี ไอ แล้วกัน กำลังขึ้นไป เปิดเลยแล้วกัน ขึ้นละ เหมือนจะไม่มีแล้วเนี่ย เซฟเฮ้ย เพื่อนกูรัวใส่อย่างนี้คนแน่นอน
Watching.
Extraction points have closed. Check your map.
อ๋อ เฮ้ยเจ๊เคสัตว์ ไม่ตายซะด้วย โหโหไฟเผา แผดเผาเหลือเกิน ขอเปิดเซฟก่อนได้ไหมเซฟอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้วคลาดเซฟเลยมึง เห็นอยู่เมื่อกี้เซฟ นี่ไงเซฟ ขอยัดเปิดเซฟนะ เฮ้ยใครขึ้นมาวะ ขอคุยก่อนได้ไหม ของทองหนึ่งชิ้น อือหือกระจายตัวเกลืออยู่ สองชิ้น อือหือเขียว เขียวปัดมาแต่ไกล ขอพี่คุยก่อนได้ไหม จะเสือกมีใครลูดสลิงขึ้นมาตอนนี้นะมึง ชิบหายแล้วมีจริง
Let's go there. Enemy detected.
มีจริงไอ้เชี่ย Help me bro ย่องด้วย ชักแม่งแล้วไอ้สัส เพื่อนเราเก็บไปสองแล้ว
Enemy chopper inbound.
เฮ้ย กล่องวุฒ
Stay alert.
ดี เค สามสิบนัด พีไลท์ ไอ้ที่วิ่งอยู่ข้างล่างมันตัวอะไรวะระแวงหมดแล้วนะ ไอ้ช่องนี้ยิงได้ไหมวะเออนี่ไงช่องนี้ยิงได้เนี่ย กระโดดยิงปรืดได้อยู่ได้อยู่นี่ มึงมาก็เรียบร้อย ติดสแพน มันคือแผน เพื่อนกูลู่ทั้งหมดเลย ไม่คิดจะเหลืออะไรบ้างเลยเลยไงวะ เชี่ยกล่องพัสดุเล็กๆมึงก็ไม่เว้นเนาะ ได้แลมมัน จัดว่าเกลือ เฮ้ยมีคีย์การ์ดว่ะเปิดเลยแล้วกันนะ อ่าก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า เปิดเข้ามาแล้วนะฮะกับ ขอ save ก่อนปุ๊บ ปุ๊บ ก็เปิด save ไหนดูที่มีอะไรมั่ง เฮ้ย
Operator, prepare to clear the garrison and crack the safe.
ม่วง เกลือ <laughs> เชี่ย ปืนพกอีก <laughs> โอ้โหเกลือซ้ำเกลือซ้อน หัวกล้วยครับเกลือขนาดนี้ ห้องบัตรจริงดิ พื้นโอ้โห power bank ชิบหายแล้วใครวิ่งข้างล่างวะ ระแวง ตรงไหนเพื่อน
Enemy chopper is climbing. All clear.
เซฟว่ะ อันนี้บอทนะ โอ้ยมาเป็นขโยงเลยเฮ้ย เดี๋ยวระเบิดทิ้งไว้ก่อนเพื่อนเปิดไปเซฟอ่ะ เฮ้ยยกขโยงตะ ล้มหายตายจากกันเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอทตัวหนึ่ง อืมแล้วถึกด้วยไง หัวก็ศูนย์สามนัดเดียวไม่แตกอ่ะอันนี้ลูกซอง ไม่มีอะไร บอทพวกนี้เกลือล้วนๆเกลือเดินได้ เฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ <laughs> เจ๋งแจ๋ว ได้ปืนมาเล่นหนึ่งหนึ่งกระบอก เฮ้ยเพื่อนกูเจอคน ปิดก่อนได้ไหมปิดก่อนปิดก่อน คุยมั้งเดี๋ยวเพื่อน หมดแล้วเหรอ ปลดล็อกนี่ไง มีดวงอยู่แล้วเออ ไหนดูที่ได้อะไร
Excellent, operator.
เช็ดเคได้ของ ได้ของส้มอันหนึ่ง เพื่อนกูเจอคนแล้วตอนนี้ อ่ะหลับปะ น่าจะไม่เหลือแล้วล่ะเพื่อน ได้ถ้วยมัน <laughs> ขออะไรอย่ามีใครดัก ตานี้ยิ่งเกลือๆอยู่ ของอาวุธ ฉันแห่เพื่อนกับหมายเหมือนกันเหรอ <laughs> เกลือ <laughs> ทำไมเพื่อนถอยวะ เพื่อนเจอศัตรูหกสิบเมตร
Where are they hiding?
เจอไหม
Tango located.
อยากได้กล้องอื่นอ่ะ
Enemy chopper approaching. Find cover.
ไหนวะ เออว่าข้างใน มีจริงด้วย
Enemy there.
เราเล่นกันตรงนี้ที่ไม่มีที่แอบเลยนะ
Extraction point is ready. It's marked on your map.
สับสวิตช์ ซึ่งไม่ใช่พวกเรา กูวิ่งมาอย่างนี้กูจะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้เราตาม farmer ไปนะ อ่านถูกผมไม่รู้ เราก็ได้กันคนละคิวนะ อืม เจอแล้วเพื่อนเจอ
Enemy located.
น็อกว่ะ
I'm reloading.
เฮ้ยอืม เกือบกู
Blinding them.
เพื่อนยันไว้ก่อน ขอเวลาเจ็ดวิ ดีนะสี่ไอผมกระสุนสี่ แห้งละ พันแผลแป๊บ สวย เช็ดเพื่อนเรามันดุจังวะ กูยังไม่กล้าเข้าเลยฮัลโหล เคลมศพเลย เพื่อนมัวของเรียบร้อย เจ็ดจุดหกสอง ไอ้ชิด ไอ้ชิดมึงมั่วหมดเลยนี่หว่าไอ้เฮียนี่ <laughs> ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย เคลมช้าไปไอ้สัตว์แม่งมั่วเลย
Enemy chopper is withdrawn. Situation is clear.
ขอดูหน่อยแล้วกันเพื่อนกูโดนมั่วของหมดเลยวะ ไอ้เหี้ย มึงก็มั่วหน้าด้านเกิน
Hostile detected. Heavily armored.
ยังอ่ะ มั่วของหน้าด้านจัด เครียดเลยเจอ
Detecting.
สัตว์เอ้ย เฮกลูดหมดเลยไอ้เหี้ยของกู จะรู้อะไรวะ ขับเฮี้ยงเลยกู เจองี้เข้าไปกันนะ เหลือปืนกระสุนสี่ครับ ดีนะเซ็ตบัตรเราไม่ได้ลงทุนอะไรมาก
Some extraction points have closed.
แต่มันก็น่าเกลียดไป นะ
Check your map.
เฮ้ยเอาวะฟาร์มเมอร์เรา เจอกี่คนวะ เข้าไหม
Enemy chopper approaching. Find cover.
Flashing drone out.
ระเบิดตามเลยนี่ ไปไหนแล้ววะ อันนี้ช่วย
Second max.
อืมเรียบร้อย เกือบกู เอ็ม สิบสี่ ไอ้สัส เอ็ม สิบสี่ ดีนะ ลูกแม่งหมดก่อน กูเกือบจะเป็นผีเฝ้าแมปเลยสัส แต่งมาหกแสน เชี่ยจะรู้อะไรปืน แม่งลูดไปทางกระเป๋าเลย ใครมาวะ อ๋อบอท อย่าทำให้กูตกใจได้ไหม โอ้โห สโคปหนึ่งจุดห้า แคทเลส
Enemy chopper is withdrawn. Situation is clear.
มันติฮะ อย่าทำให้ฉันตกใจได้ไหม มันก็ทิ้งอะไรไปวะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เออลูกกระสุน กูทิ้งไปไหนวะ เอ็มสิบสี่ แต่งมา หกแสน ออกทางไหนล่ะเนี่ย บอกเพื่อนก่อน Let's extract นี่ ดีสวปทัน ปืนไว้อย่างหนัก ยิงตัดเต็ม เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายละเพื่อนกูเจออะไรวะ บอทหรือคน ไปแล้ว
Strike out.
ไอ้เชี่ยนี่น่าจะบอทไปละ คุย ยังจะมีอารมณ์คุยของ แล้วจะออกยังไงวะเนี่ย นี่คนกดลิฟต์ไปแล้วอะ ไอ้ปืนนี้น่าจะแรง อ้าวอื้อหือแรงอย่างไว แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะ ล่อเกือบตาย จะออกยังไงก่อน อันนี้
Extraction point located. Move.
ถอดกระเป๋าเป้ อันเนี้ย
Let's extract here.
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
สามนาที นี่กูต้องรอสามนาทีใช่ไหมเนี่ย เนี่ยถ้าระหว่างนี้ก็นะ อย่างน้อยก็ล้านห้าแล้วตอนนี้ สักสองล้านได้เป็นไปได้ไหม โลภอ่ะอยากให้เพิ่ม <laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อรูปปั้นฟ้า เฮ้ย กล่องกระสุนซะหน่อย เสียลูกกูยืนรูโล่งๆเลย เคยเปิด แล้ววะ
Is on its way to pick you up at the extraction point.
ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูเจอคนแล้ววะนะ
Let's head to this extraction point.
อ๋อบอท สรุปกูไม่ได้ยิงเลย ไปเถอะ ออกเป็นล้านเลยวะ <laughs> ไหนคุย เฮ้ยโหลดนานสวย หนึ่งนาทีครึ่ง แล้วมีบัตรเปล่า ไม่มี จะอ่าน เฮ้ย เซฟหมอเปิดแล้ว กูอยู่ผิดทางนี่หว่าชิบหายแล้วขึ้นยังไงวะ อย่าออกไปได้จ้ะหลง เชี่ยอะไรวะนะ ตกใจ หลอนนึกว่าคนนอนอยู่ ปะออก หนึ่งนาที โอ้โหกระจกกันกระสุนกำเวรละ นี่ดีทางนี้ออกได้ ห้าสิบวิ สี่สิบ จะได้ออกแล้วโว้ย แมปเดือดจัด
Bird is thirty seconds out.
ปืนกระบอกเดี๋ยวหกแสน
Where are they hiding?
จะรั่วเลยปืนกระบอกเดี๋ยวหกแสน
Tossing grenade!
Ten seconds left. Be ready to go.
ห้าวิมา เฮ้ย
Keep your eyes wide open.
แต่พอคนมาจริงๆก็ไม่มีของสู้เขา
The eggs in the basket.
เรียบร้อย
Welcome back.
อู้
My legs are a little numb.
เอาวะ เฮ้ย เรายิง Delta Force สิบเอ็ดดาวได้วะ เอาเว้ย รวย เดี๋ยวไม่ได้เก็บกล่องทองมาด้วย ไม่มีที่ซ่อมไม่รู้จะเก็บมาทำไม ออกมาอลังการจัด เซ็ตบัตรออกเป็นล้านเลยวะ นี่นะฮะ หนึ่งล้านห้าแสน หกหมื่นห้าพัน เดี๋ยวมาดูปืนดีกว่านะดิ เดี๋ยว ปืนที่เราเก็บมาได้เนี่ยดูดิ เป็นยังไงวะ ปืน เฮ้ย มันเอากระสุนเขียวยิงเหรอวะเนี่ย แหลงทราย เนี่ย โอ้โห แต่งมาหกแสน <laughs> แต่งมาได้ยังไงวะ <laughs> เนี่ย หกแสนห้าด้วยนะ <laughs> คนรวยดีวะ ก็จบกันไปนะฮะกับเซตบัตร เออ เซตบัตร โหมด โหมดปล้นของนะ ออกมาได้ล้านกว่า โอ้โห ล้านห้า ก็ไม่คิดว่าจะออกได้ดูซ้ำมันนะ กะจะมาทำคอนเทนต์ยิงเล่นเฉยๆ ออกได้สักงั้นก็ดี โอเค <laughs> ได้ของมาทำทุนละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย